คุณพ่อคุณแม่คะ หนูมีอะไรจะบอก คือ
การหน้าเวลาลูกคุณน่าจืดใช่ไหมคุยกันให้รู้เรื่องมาก
หนูแค่จะบอกว่าหนูเป็นสิวเม็ดแรก
พรเกษมคลินิก ดูแลตั้งแต่สิวเม็ดแรกโดยแพทย์ผิวหนัง
คุณแม่ คุณพ่อกลับมาหรือยัง
ต้องขอโทษหน้าจืดด้วยนะ เข้าใจผิดนะ
คุณพ่อคุณแม่คะ หนูมีอะไรจะบอก คือว่า เป็นสิวเม็ดแรก
พรเกษมคลินิก ดูแลตั้งแต่สิวเม็ดแรกโดยแพทย์ผิวหนัง
แม่คะคุณพ่อกลับมาหรือยัง ต้องขอโทษในหน้าจืดด้วยนะ เข้าใจผิดอ่ะ